สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานไปกินพระเที่ยวครับ มาเด้อครับ พี่น้องที่ดูคลิปบ่าวเหนือ มากิน ขนมเส้นน้ำยาป่าสูตรสาวอีสาน ใช้ตีนไก่มาสาวอีสานเนาะ
อืม
โอ้อร่อย
เสียดายบ่มีลูกชิ้นป่านะ
จี้ชิม อืมมีลูกชิ้น ผักก็มีแต่ถั่วงอกกับกะหล่ำ ถ้ามี ยอดแอมยอดผักกินก็อร่อยนะผักกระเฉดน้ำเนี่ยเนาะ
อืม
น่าจะอร่อยถ้วยสาวอีสานกับถ้วยบ่าวเหนือครับคุณเนาะ เปรียบเทียบนะครับ เอาก่อนลองชิมดูก่อน ลองชิมน้ำให้พี่ดูก่อน วันนี้ใช้เครื่องปั่นใหม่โอ้สุดยอดเลย
น้ำก็แซ่บ ชอบเครื่องปั่นมาสิว่ายัง
อืม เป็นเพราะเขาปั่นเนาะ
เนื้อปลาเนี่ย
นี่ครับขนมเส้นเกาหลี อืม อืม อร่อย อืม อืมรสชาติจัดเลยอืม
พอดี
อืมต้องปรุงอย่างเพิ่มเลย
แซ่บดี
สาวอีสานนี่พอเรียกสาวอีสานกินเผ็ดเผ็ด
โอ้ยอย่าว่าเถอะบ่ผิดดินี่
อืม ขอโทษฮ้อน
ให้ยัง
ฮ้อนเกือบได้คายลงถ้วย
ว้าย
บัดลืมเป่า
เพราะว่ากินเอ็มซีบ่ได้ซื้อ
ใครบอก อืม กีบไปกินลวกปากเลย
อืม
เกือบคายแล้ว ถ้าพี่ผมได้อาชีพพี่ดูนี่ผมคายแล้วนี่เกีย
ไปแล้วด้วยยาของ
โอ้ เนื้อป่านะ เปิดว่าเดี๋ยวต้องมีคนเซลกัน
ไม่ยัง
เนี่ย
เสียยัง
โอ้กินหมดบ่ไหนนะ อร่อยอร่อย โอ้โหใส่มือเลยครับเนาะ อร่อย โอ้นี่น้ำเข้มข้นนี่เนาะ
เราอยู่เมืองนอกเขาไม่ต้องใช้หอม
อืม
หอมหัวแดงหอมแดงก็ได้นะใช้หอมหัวใหญ่เอา
อืม
ถูกกว่า ใช้หอมหัวใหญ่สองหัวกันย่างนัวแล้ว
อืม โอ้นี่น้ำเข้มข้นไม่เอาปั่นพริกบ่ เนาะ
เนื้อปลามันหลายเหาะ ใส่ปลาตั้งห้าตัวหั่น
อืม อร่อย ขนมจีนบ้านเขามันเหนียวเหนียวเนาะแต่มันแบบเกาะ
บ่แม่นว่าดัดจริตเดะ
อืม
ถ้าถ้าขนมเส้นสดๆนะบ้านเราแซ่บกว่า แต่ถ้าซื้อขนมเส้นแห้งมาลวกน่ะนะเนาะ ขนาดแต่กี้เราไปอยู่ไต้หวันน้อยเนาะเราก็บ่ค่อยซื้อขนมเส้นไทยเราได้ซื้อขนมเส้นเวียดนามเนาะสมัยแต่กี้ก็ได้ว่าบ่
อืม เทมือเลย อือหือ ดูคนทำได้ใส่ตีนไก่ รสชาติจี๊ดจ๊าดครับ นี่คนทนเหนือจะทำ น้อยส่วนน้อย
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นรุ่นใหม่ก็เฮ็ดคือกันล่ะ แต่ส่วนน้อยอีหลีล่ะเพราะว่าคนเหนือก็กินน้ำเงี้ยวแม่นบ่ล่ะ
น้ำเงี้ยวถ้าเป็นน้ำ น้ำเนี่ยก็ น้ำปลากระป๋องก็เป็นน้ำปลากระป๋องไปเลย น้ำยาพริกก็น้ำยาป่าก็น้ำยาป่าไปเลย กระชายนี่ก็ก็บ่ใส่นะน้ำห้า
ใส่บ่
บ่น้ำห้าความใส่ กระชายใส่บ่
บ่เห็นใส่น่ะ
อืม ที่จัด ว่าทุกครั้งเอาไปโขลกพริกพริกละเอียด
อืม
บนนี้เขา ปั่น คือรับตา
มันดูสไตล์อ่ะ อืม เสียงที่เจ๊จ๋า
สารมันออกกันนะ อืม ถ้ากินของลอยไปนี่ก็เปลืองเปลืองกระดาษทิชชู่แล้วเนาะ
ปลื้ม
อืม ดูดแล้วคายออกมาเลย รุดเลย
แต่อยากกินข้าวกับดูคน
อืม อุ้ย ถ้าซดน้ำไปมีแต่เนื้อปลาเลย อืม อืม โอ้ อืม อร่อย ว่าหลายกำได้เพชร
เผ็ดจี
หน่อยนึง แต่สารนอนพอดีนะ
อืม แซ่บอยู่ มันโดนกินเผ็ดเจ๊นึง อืม กินคือกระชายหอมนี่ดิ
อืม
เนาะ
แนะนำเลยกระทะมันต้องไปปั่นเนาะ
เอาไปเห็นยัง
เออไว้ขยับ โอ้อร่อย มันต้องไปเพชรแบบนี้ละของปลา เนาะเนื้อปลา ให้เป็นภาคใต้ก่อนนี่เหรอ แกงไตปลาครับ
อืม
เนาะ
กับขนมเส้นนะอืม
กับขนมจีนเนี่ย กับเพชรเหมือนกันนะ
อืม ไม่ได้กินแต่โดนๆป่ะ เนาะ เราไม่ได้กินจากเที่ยได้เนาะจะกินแกงไตปลากระแซ่บอยู่ห้องบ่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะ
ทำเปลี่ยนบ่
บ่เคยเฮ็ดจากเที่ยมีแต่ซื้อกิน
เนาะ
ทำไมพี่พี่จอยเคยสอนอยู่ เดี๋ยวทดสอบกัน
โอ้ ถึงใจขนาดเลย
เมื่อก่อนเคยอยู่กับพี่ก้อยพี่ก้อยสอนทั้งแกงเลียงทั้งแกงเทโพทั้งน้ำพริกชีปลาทูน่ะ
แล้วเป็นคนใส่
คนปัตตานี
โอ้ คนอิสลามมันนี่
อืม
เดี๋ยวก่อนจะไปเติมเอานี่ต้องพักยกก่อนละ สุดยอดเลยครับ เพื่อบนหน้านี่
อืม
กินแบบนี้ละอร่อยเนาะ
อืม
สาวสารสดน้ำจะหมดเลย
ไปตักน้ำมาอยากกินน้ำ
เขาเสียดายน้ำนั่นเนาะ
อืม
มันน้ำมีน้ำปลาทั้งนั้นเลย บางก็สดหมดแล้วนี่จะได้
เขากินในร่างเขาตักให้เขาเจ้าพี่เดียวอยากกินไปแล้วไม่ได้กินอย่างนี้น้ำ ตักหดหัวขนมเส้นน้อยเดียวน่ะ
น่าเป็นยังไงเหรอ
มันแพง
ไม่เปลืองบ่
อืม ตักน้อยเดียวโอ้ ยี่สิบสามสิบ
โอ้โหอาบน้ำไปรอบนึงไปแล้วครับ
ฮ้อน
เออ
แม่นดอกว่าซื้อละ แต่อาบกันก็เรียนสักบ้านก็เลย
เออสาวสารมาดีไหม โอ้ขอโทษ คุณน่ะเขากินเพชรอ่ะเนาะ
อืม
ภาษาเกาหลีวันละคำครับคลิปนี้ เห็นละ
อันเนี้ย
นี่ได้ว่ำได้ว่ำได้เนาะโกชูดูแล้ว นี่แหละครับโกชูพริก
พริก ภาษาเกาหลีโกชู
ครับผม บ่าวเหนือขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือขอให้มีความสุขทุกคนทุกคนครับ
อืม
แล้วขอให้พี่ๆทุกคนใช้ชีวิตจะมีความสุขทุกวันเลยนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ